ดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานท่าน ทางคณะกรรมการคณะท่านเจ้าภาพนะครับ แล้วก็กรรมการวัดนะครับ หลากหลายต่างๆนะครับ แล้วก็ทางคณะกรรมการแล้วก็บอสโจยมนินทร์นะครับกะได้ลงมติกันเป็นเอกฉันท์แล้วว่านะครับ เลื่อนเป็นเล่นพรุ่งนี้นะครับ เนื่องด้วยพื้นที่ครับพี่น้องครับ ดูเลยนะครับ ไปปิดไปปิดแบตสิเบิดเด้อ
ลืมตั้งแต่ฝนตกแรก
ว่าอยู่เอาผู้ใดอยู่ในรถคือจังอยู่ในรถตอนโดนๆพุ่นย่างมาเอาคือบ่เห็นคน
มาเปิดว่าเอาอันแนวกินช่วงอันฝนตกแม่แรกๆสงสัยลืมตั้งแต่
เอาไปหาหมองกินข้าวเฮาบัดนี้ ออกจังไดล่ะเฮาบัดนี้
ไม่บอก
นี่ครับ ยกเลิกแล้วนะครับ ไม่ใช่เลื่อนเป็นพรุ่งนี้ เลื่อนด่วนนะครับ นี่พี่น้องครับพื้นที่ มันเละแฮงครับนะครับ บริเวณหน้างานตอนนี้มันเละมากนะครับ ทุกอย่างก็คือเฮาพร้อมที่จะทำการแสดงเลยเด้อพี่น้องครับเฮาพร้อมทุกอย่างแล้วครับทั้งไฟทั้งหยังแต่ว่าหม้องคนเบิ่งก็ดังเวทีคือเละมากครับ <laughs> กล้อง <laughs> ลำเลียงใดฝนคือตก เอาร้องเพลงร้องเพลงขอเงินแน่ขอเงินแน่ <laughs> ขอเงินแน่ครับขอเงินแน่เออเออเออ <laughs> มันแล้วมันจำได้ <laughs> โอ้แก้วแก้วน้องแก้วแก้ว <laughs> เอาอีกเอาอีกขอเงินแน่ขอเงินแน่ <laughs> โอ้ยเนาะสรุปมึงรับเรียงไหนวะ <laughs> เอาฮาอย่างเดียวเลยเชียวนะวันแล้ว <laughs> โอ้ยเห็นไปเราเต่าเนาะเก็บของครับเก็บของไม่ใช่หรอไปส่งยังไปส่งใส่ว่าอย่าว่าเถอะเอาอาจารย์นักดนตรีเฮากะ เดี๋ยว ไปล้างหันจังไดล่ะ ขออนุญาตแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้แต่งตัวได้ครึ่งท่อนกำลังสิขึ้นฮ้านวะ
ใช่ละ
เลื่อนเป็นพรุ่งนี้ว่าซั่นว่าเข้าไปคุยกันอยู่นั่นแหม
ไอ้ คนจะไปส่งเรา
ไปเบิ่งระเบียบ บ่เตาว่าครับ
ไปเบิ่งระเบียบอยู่ไส อยู่ไส
อยู่ไสบัดนี้
ศรีสมเด็จ
โอ้
อยู่ไสวะศรีสมเด็จ
คนละฟาก
เอื้อ
40 โลนึง
40 โลใส่
ก็สิบ่ตกคือกันนี่บ่ลูกพี่โอ้
โล
เขาก็สิยกเลิกคือกันนี่มั้งหรือจั่งใด
เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวไปความแสดงความเคลื่อนไหวด้านหลังเวทีก่อนจักหน่อยจักหน่อยถึงปานกลาง <coughs> ป๊าดนักดนตรีก็ตั้งของจนว่าแล้วเนาะ ผมก็ว่าสิท่ามาสุดท้ายหมู่นะ
ใจมันก็เบิดมือเอาตัว
<laughs>
น้ำมันกระเทียมมันตกแห้งมันสิเข้ากระเบื้องนี่
เลี้ยวได้แล้ว เลี้ยวได้แล้วเลี้ยวได้แล้วครับ
เอาเลย เล่นเล่นเล่นเลยว่าซั่นว่า
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นแต่กลอง
เล่น เล่นเลย
กำลังแบบ
<laughs> แบบยัง
ฮึกเหิมต้องการแบบ
เออ
พร้อมทำงานทุกอย่างเบิ่งแต่การแต่งตัวผม
บ่คือนักดนตรีหม้องใด
พร้อมทำงานแบบ โอ้
ชมพูทั้งชุดครับ
ผมเสียใจ
ผู้ชายเขาเอิ้นผู้ชายน่ารัก
ผมเสียใจแรง
ชายน่ารักเสื้อก็แอบแบ๊วเกิบ
ผมเสียใจแรงผมแต่งตัวพร้อมทำงานเนาะ
<laughs>
เป็นหยังเนาะ
เอ้าก็ยังไม่บอกก่อนติล่ะอยากเล่นก็ได้ <laughs>
ผมเสียใจแรง อีหลีผมเสียใจแรงเนาะ แต่งตัวพร้อมเฮ็ดงานทุกอย่าง
กูเมื่อยเด้ เออ
ตั้งแต่หัวจรดตีน
เบ้า <laughs> พอดีเนาะ <laughs> พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว เว้ย ไปเบิ่งมือเบสระเบียบบ่เออเบิ่งมือเบสระเบียบเด้
ผมสิ
แล้วแล้ว
ไปติวเข้มเลย
ว่าจะไปให้กำลังใจ
แล้ว
ระเบียบวาทศิลป์ครับ
โอ้
เอามานี่มาเสียบสายบลูทูธ
บุ้ย
โอนแบบโอนข้อมูลครับโอนข้อมูล
โอ้ นั่นมันตกมาอีกแล้ว
ตั้งว่า
อ้าว มันมาอีกแล้วพี่น้อง
ที่ในศูนย์เทเต้าไปคว้าตะไคร่ไม่นุ่ยดิ
โอ้ร่องมันสิท่วมเติมใจเย็น แต่นี่ก็พอแห้งแล้วเห็นมันเนี่ย
เดี๋ยวผมสิไปปักตะไคร้
ไปเอามาไปตรงนี้เสื้ออยู่ ไปเฮ็ดให้มันท่วมกว่าเก่า
ไอ้เสียมันบอก
แม่นเฮ็ดให้มันท่วมกว่าเก่าไป
ฝนสิได้เศร้าแบบแล้ง5 เดือน
พาโต แรงงานเรียน
มันคือบ่ปากไว้เนี่ยกัน
แล้งแบบ5 เดือนบ่มีตก
นี่พี่น้อง มันตกมาจังซี่
ฝนบ่ตก
คันคุ้มบ่ทันนี่จบเลยนี่จบชีวิตเลยนี่
น้ำท่วมแห้ง
แน่นอน อันตรายเด้ พี่น้อง อันตรายนี่ครับ หลอดฟอกหลอดไฟวะนี่ฟิวจอ โอ้ยหลายพี่น้องครับฝนตกมาเทื่อหนึ่งมูลค่าเสียหายบ่ต่ำกว่าแสนครับแต่มันได้พังมานี่ปลั๊กตัวนี้ สามตัวแล้วเปลี่ยน หรือสองตัวแล้วนี่ ตัวสิปิดฤดูกาลเนี่ยช็อต ช็อตไม่รู้จะช็อตยังไงแล้วมันช็อตแล้วช็อต ไปดูน้องเบียร์ก่อน นางอยู่ไหน จะไปไหนกันไปกินข้าวบ่
เนี่ย
ขอบคุณครับอาจารย์มอนครับ เปิดเพลงครับสุดยอดแห่ง เฮ้ยเปิดเพลงไรฝนครับ แต่ว่า
ไล่เบิดทุกอย่าง
เลื่อน <laughs> ผมกำลังจีขึ้นหาจะได้เลือดอ่ะโอ้ยเบื่อเลย
โลกแปลกมาแต่แล้วอยู่แหม่แม่ ถ้ากัดป้าบอกแล้วไม่ให้แจ้งหนามาแล้วก็ได้บอก
โอ้ย
เอาอีหลี
คือกันนั่นล่ะเขาก็แม่ครับ อุ้ยดูสิทุกคนน้ำท่วมหลังฮ้านเลยนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะ ทุกคน นะ นะนะจ๊ะนะจ๊ะ เออ ผู้ใดรวย โอ้ ตะมวนไปเลยเนาะ ดูเต็นท์สิ ก็คือ คนอยู่ไหนล่ะ พ้อกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ